ทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องสุขภาพก็ดี เรื่องงานก็ดีเรื่องอะไรก็ดี มันมาลงที่ความเครียดถ้าหากว่ามีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นที่จริงแล้วว่าเรานึกถึงความเครียดอย่างเดียว ก็ก็คุ้มหมดละครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Healthy CMU Podcast ตอนที่ สี่ ค่ะ รายการดีๆที่นำเสนอสาระสุขภาพให้แก่ชาวมชทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อาวุธศรีสุกรีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขาก่อนอื่นนะคะ ขออาจารย์ช่วยแนะนำตัวค่ะอาจารย์ค่ะ
ผมก็ชื่ออาวุธศรีสุกรีนะครับ ปีนี้ก็น่าจะเก้าสิบเอ็ดพอดีพอดีนะฮะก็
และเป็นเกียรติยิ่งๆนะคะ วันนี้อาจารย์ได้เปิดบ้านนะคะ ให้เราได้สัมภาษณ์อาจารย์ค่ะ อาจารย์คะบ้านอาจารย์ร่มรื่นมากเลยค่ะอาจารย์คะอาจารย์อยู่มากี่ปีแล้วคะ แล้วอาจารย์มีการดูแลอย่างไรคะ
ถ้าจะนับถึงวันนี้ก็คงราวๆสี่สิบปีเศษๆนั่นนะครับที่ที่มาอยู่ที่นี่ บ้านเขาดีไซน์ไว้ดีนะฮะดีไซน์ตามอัตโนมัติเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาผมที่ที่ทำนะ
อยากจะขออาจารย์ช่วยบอกสิ่งสามสิ่งนะคะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมของรายการเรานะคะ ที่ทำให้อาจารย์ยิ้มได้ค่ะอาจารย์
ง่ายที่สุดก็คือว่าต้องไม่เครียดกับมันในเรื่องเล็กทุกๆเรื่องนะฮะทีนี้ถ้าจะบอกว่าสิ่งสามสิ่งเนี้ยที่จริงมันไม่ใช่สามสิ่งนะมันสิ่งเดียวเท่านั้นเองนะความเครียดเท่านั้นเป็นหลักทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องสุขภาพก็ดี เรื่องงานก็ดีเรื่องอะไรก็ดี มันมาลงที่ความเครียดถ้าหากว่ามีปัญหานะครับ ถ้าเผื่อมีความเครียดแล้วอาการก็จะเกิดจากความเครียดต่างๆเลยเพราะฉะนั้นที่จริงแล้วว่าเรานึกถึงความเครียดอย่างเดียว ก็ก็คุ้มหมดละครับ
อยากสอบถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพอย่างไรบ้างคะอาจารย์
มันไม่มีเคล็ดลับนะฮะทำตัวตามสบาย เพราะว่าเวลาที่เราทำตัวตามสิ่งที่เรากำหนดเนี่ยมันก็ไปสร้างความเครียด เราทำไม่ได้โอกาสไม่ให้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นจริงๆแล้วทำตัวตามสบายมากที่สุดนะครับ อะไรที่เป็นความเครียดก็พยายามขจัดมันไปทุกอย่างเลยฮะตั้งแต่วิธีคิดวิธีทำวิธีอะไรทุกอย่างเนี่ยยังทำอะไรก็ได้ให้มันสงบ แต่ไม่ใช่เดินหนีปัญหานะครับ คือเราหาวิธีแก้ปัญหาโดยที่ทำให้มันใหญ่ให้เป็นเล็กเล็กให้เป็นไม่มีนะครับ ถึงแม้ในงานก็ทำแบบเดียวกันนะครับ เรื่องอาหารการกินเนี่ยก็ดูแลให้มันเข้าที่เข้าทางหน่อย ไม่ใช่ทานไปเรื่อยนะครับ หลักใหญ่ที่สุดก็คืออย่าทานเกิน ครับ แล้วอาหารอะไรที่มันแสลงเนี่ย อย่างเขาบอกแสลงไขมันมากๆแสลงหรืออะไร ก็พยายามทานให้น้อยหน่อย อันที่สองก็เป็นเรื่องออกกำลังกาย
ค่ะ
ใช้กำลังกายมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ให้ให้มันช่วยร่างกายให้เราเคลื่อนไหวตลอดเวลา
อยากทราบว่าที่ผ่านมาในช่วงชีวิตของอาจารย์นะคะ อาจารย์มีช่วงที่ร่างกายหรือสุขภาพทางด้านร่างกายเนี่ยแย่มากๆมีไหมคะ แล้วอาจารย์ผ่านวันนั้นมาได้ยังไงอะคะอาจารย์
ผมนึกไม่ออกนะฮะว่าผมมีระยะนั้นในในระยะที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่ไอ้ตอนที่แย่ที่สุดเนี่ยกลับเป็นตอนที่ไปดูแลภรรยาผม ที่ไม่สบายอยู่หลายปีนะฮะถ้าถ้าจะว่าตอนหนักที่สุดตอนนั้นเป็นหนักที่สุดสำหรับผม
รู้สึกจะเป็นทางด้านร่างไอ้จิตใจใช่ไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วพอถึงระยะหนึ่งเราก็ ตั้งเป้าว่าทำไงให้เขาอยู่อย่างสบายที่สุด จนกว่าเขาจะไม่มีชีวิต อันนั้นฮะก็ก็เปลี่ยนไปเป็นอันนั้นมันก็มันก็ค่อยดีขึ้นนะครับหาวิธีการต่างๆเพื่อให้เขาอยู่สบายก็ทำให้เขาสบายที่สุดตอนนั้น แทนที่จะเราจะไปกังวลเรื่องไข้เรื่องอะไรต่ออะไร เรื่องโรคก็ก็ค่อยๆหมดไป ฮะ
ในช่วง วัยก่อนเกษียณของอาจารย์ อาจารย์ได้มีการวางแผนก่อนการเกษียณอย่างไรบ้างคะอาจารย์
เมื่อเราเกษียณแล้วเนี่ย งานประจำที่เราเคยทำมันก็จะหมดไป เพราะนั้นก็ พยายามหางานที่เรา จะทำให้เหมาะกับตัวเรานะฮะ ก็โชคดีนะครับผมก็มีงานติดต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะฮะ งานหลักที่สุดเนี่ยจะเป็นงาน ดูแลโรงเรียนแพทย์ ทั้งประเทศเนี่ยนะฮะที่เป็นตัวประสานงานกลางที่เราเรียกว่ากลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับกสพท อันนี้อันนี้เป็นงานที่ผมทำตั้งแต่ เกษียณเลยนะฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะในระยะช่วงระยะเวลาของอาจารย์เนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงถึงในเรื่องของสภาพแวดล้อมค่อนข้างเยอะจากอดีตมาสู่ปัจจุบันนะคะ อาจารย์คิดว่ามันมีส่งผลต่อการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองอย่างไรบ้างคะอาจารย์
สมัยที่มันเปลี่ยนเนี่ยนะ มันเปลี่ยนเยอะมากนะครับ แต่ สิ่งที่ทำให้เปลี่ยนเนี่ย มันเป็นที่คนนะครับ คนสมัยนี้ก็จะมีความรู้กว้างขวาง มีความรู้ทันสมัย เราเรียนรู้จากเขาได้เยอะ นะครับถ้าเรา เรายอมรับอันนั้นเราก็จะได้เรียนรู้มากทีเดียว อันนี้ก็เป็น ไปเกี่ยวกับสุขภาพโดยตรง นะไม่ต้องไปเครียดกับมันทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
และสุดท้ายนะคะขออาจารย์ค่ะช่วยฝาก ข้อคิดดีๆนะคะสำหรับคนวัยใกล้เกษียณนะคะแล้วก็คนที่เกษียณอายุไปแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ผม เรียนรู้มาจากการทำงานร้อยแปดเนี่ย แล้วก็มาเรียนรู้ว่าที่จริงมันมันเรื่องเดียวแท้ๆเลยเรื่องความเครียด ถ้าเราหาวิธี สร้างความเครียดให้น้อยที่สุด เมื่อมีความเครียดแล้ว กำจัดให้เร็วที่สุด มากที่สุด เราก็จะมีความสุข นะครับ ก็ คงมีสั้นๆเท่านั้นนะส่วนวิธีการมันมีเยอะแยะ
และพบกับสาระดีๆ ในรายการ Healthy CMU Podcast ได้อีกครั้งหนึ่งในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ